กิจกรรมนะคะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาที่อนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เขตเทศบาลนครอุดรธานี นายพรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธี ฉลองการก่อตั้งเมืองอุดรธานีลุสู่ปีที่ 130 น้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณและพระเกียรติคุณพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม โดยมีทายาทราชสกุลทองใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ข้าราชการและประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมพิธีค่ะ จากนั้นเป็นการรำบวงสรวงสดุดีจากสตรีชาวอุดรธานีทั้งในตัวเมืองและจาก 20 อำเภอ ในชุดเสื้อสีแสด ผ้าถุง และสบายย้อมคราม ทัดดอกทองกวาว ดอกไม้ประจำจังหวัด ที่ปีนี้ค่ะดูจะคึกคักมากขึ้น หลังผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด-19 และยังมีศิลปินนักร้องชื่อดังอย่างเก่งทัชยะที่มาร่วมรำอีกด้วย มีการจัดแถวรำรอบอนุสาวรีย์ตามถนน 5 สายของวงเวียน คือถนนทหาร ถนนศรีสุข ถนนสุรการ และถนนโภคานุสรณ์ เป็นเหมือนรัศมี 5 แฉก ภาพออกมาดูสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะ พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมันดาสังวาล ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช 2399 ทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำเร็จราชการมณฑลฝ่ายเหนือ หรือที่เรียกต่อมาค่ะว่ามณฑลอุดร ทรงเป็นผู้ริเริ่มการก่อตั้งเมืองอุดรขึ้น เมื่อรศ. 112 หรือประมาณปีพุทธศักราช 2436 ค่ะ และยังทรงรับราชการในตำแหน่งสำคัญคือผู้บังคับบัญชาการทหาร แม่ทัพใหญ่ฝ่ายใต้ ที่ยกกำลังไปปราบปรามพวกฮ่อณมณฑลลาวพวน สำหรับตำแหน่งสุดท้ายในชีวิตการรับราชการ คือเสนาบดีกระทรวงกลาโหม พร้อมกับทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือ พระองค์สิ้นพระชนม์ด้วยโรคอันตพิการ เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2467 ค่ะ
บูชากรมหลวงประจักษ์บูชากรมหลวงประจักษ์ศิลาปาคมนามกระชอน ขอลาทีอัญชลีน้อมบูชา